สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นความพยายามในการถ่ายวิดีโอจากนอกจอคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งสิ่งที่จะมาเป็นหนูทดลองสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็คือ Review บวกกับแกะกล่องนะครับผมชุด Premium Edition ของเกม Story of Seasons Pioneers of Olive Town นะครับเกมซีรีส์ปลูกผักนะครับภาคล่าสุดลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดกล่องสะสมนะครับ Premium Edition หรือว่า Deluxe Edition นะครับซึ่งของโซนภาษาอังกฤษเนี่ยที่เป็นโซน US แล้วก็โซน EU หรือว่าโซนยุโรปเนี่ยตัวกล่อง Premium Edition เนี่ยจะได้ของที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยผมก็จัดมาเป็นของโซน US นะครับผมเดี๋ยวมาดูภายนอกของตัวกล่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ซึ่งขนาดเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเล็กนะอันนี้คือเทียบกับมือนะครับคือมันประมาณใกล้เคียงกับขนาดของตัวแผ่นเกมเลยนะหรือไม่ก็ขนาดใกล้เคียงกับหนังสือการ์ตูนเล่มเล็กนะครับผมเล็กมากนะครับคือตอนที่รับกล่องมาเนี่ยก็ค่อนข้างแปลกใจเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ด้านหน้านะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัวชื่อเกมนะครับ มุมขวาบนเนี่ยก็จะมีครบรอบ25 ปีนะครับเป็นโลโก้ครบรอบ25 ปีของซีรีส์เกมปลูกผักอันนี้นะครับ25 ปีเลยนะก็ถือว่ายาวนานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับผม ก็จะมีในส่วนของรูปในเกมนะครับผมแล้วก็มีคำอธิบายนั่นนู่นนี่นะครับแล้วก็ด้านขวาล่างนะครับก็จะบอกว่าในตัว Premium Edition นี้เนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับนอกจากตัวแผ่นเกมซึ่งของโซน US นะครับผมสิ่งที่ได้เนี่ยก็จะมี2อย่างนะก็คือตุ๊กตาน้องควายนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น ผ้าแขวนนะครับผมคือมี2อย่างนะตุ๊กตากับตัวผ้าแขวนนะครับถามว่าคุ้มค่าไหมนะครับสำหรับชุด Premium Edition นี้นะครับราคาเนี่ยก็คือจะบวกจากตัวแผ่นเกมราวๆ10 เหรียญนะครับผมประมาณ บวกเพิ่มจากแผ่นเกมมือหนึ่งนะประมาณ10 เหรียญนะครับ คือความคุ้มค่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบว่า อยากได้แค่ตุ๊กตาเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับภาคก่อนนะคือภาคก่อนเนี่ยเวลาเราซื้อเกมล็อตแรกหรือว่า Pre-order เนี่ยเราจะได้ตุ๊กตามาเลยนะครับผมคือแบบว่า ย้อนไปประมาณ3ภาคล่าสุดเนี่ยก็จะมีแบบว่าตุ๊กตากระต่ายนะครับตุ๊กตาคาปิบาร่าแล้วก็ล่าสุดก็คือตุ๊กตาวัวชมพูนะครับแต่ว่าพอมาในภาคนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ตุ๊กตาเนี่ยก็คือ ต้องจ่ายเพิ่มนะครับผมเพื่อซื้อตัว Premium Edition นะครับก็ถือว่าคุ้มน้อยลงนะผมว่าของโซนยุโรปเนี่ยค่อนข้างได้ของที่น่าสนใจเลยนะครับผมก็จะมีในส่วนของการ์ดตัวละครนะครับแล้วก็จะมีโปสเตอร์นะครับซึ่งจะเป็นโปสเตอร์ลายเดียวกับตัว ด้านหน้าของกล่องเลยนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะได้เป็นสมุดโน้ตนะครับซึ่งผมค่อนข้างจะชอบทุกอันนะแต่ว่าของโซนยุโรปเนี่ยมันจะไม่มีตุ๊กตาควายนั่นเองนะครับก็เลยโอเค เราเห็นแก่ตุ๊กตานะครับก็เลยจัดเป็นโซน US มานะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยนะฮะคือซื้อมาหลายวันแล้วนะครับยังไม่ได้แกะมาเล่นนะเพราะว่า อยากจะรอในส่วนของ patch อัปเดตสักนิดหน่อยนะครับเผื่อว่าจะเล่นได้อย่างสนุกขึ้นนะครับเพราะว่าตอนที่เล่นในโซนของญี่ปุ่นเนี่ยคือมันค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของ พวก frame rate แล้วก็โหลดนานอะไรแบบนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะตัว พลาสติกด้านนอกออกนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการแกะพลาสติกด้านนอกออกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหน้าของกล่องกันแบบชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็เป็นงาน artwork นะครับผมซึ่งจะเป็นผลงานของผู้ที่ออกแบบแล้วก็วาด artwork ของตัวละครให้กับเกมซีรีส์นี้นะครับผมก็คืออาจารย์มัตสึยามะอิกุสะนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า artwork ของเกมซีรีส์นี้เนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากนะครับผมแล้วก็จะปรากฏตอนที่เราคุยกับตัวละครนะเวลาเราคุยกับตัวละครจีบสาวอะไรแบบเนี้ยก็คือจะมีรูป Portrait 2D นะครับผมขึ้นมาเพื่อแสดงสีหน้าต่างๆนะครับ ซึ่งทำไมภาคนี้ไม่มีใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวมาแกะกล่องดูด้านในกันนะครับผมต้องแกะด้านไหนเนี่ย น่าจะต้องแกะด้านบนนะโอเคเดี๋ยวต้องแกะอย่างระวังนิดนึงนะครับ โอ้แกะแบบเบาๆแล้วมันไม่ออก ยังไงดีสิ โอ้ทำไมด้านบนมันดูแกะยากนิดหนึ่งนะฮะโอเคตอนนี้ผม ไปงัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ด้านล่างสุดเราเห็นเป็นตัวแผ่นเกมนะครับ ว้าว อันนี้คือปกแผ่นเกมนะครับผม Story of Seasons Pioneers of Olive Town นะครับ ด้านหน้าแล้วก็ ด้านหลังนะฮะ โอเคจัดไปอย่างที่1แผ่นเกมนะครับผมอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ ต่อไปเป็นตัว ตุ๊กตาน้องควายนะครับสิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดเฮ้ยเดี๋ยวเราแกะดูเลย ตุ๊กตาน้องควายมาแล้ว ขอต้อนรับตุ๊กตาตัวใหม่นะฮะ <laughs> เฮ้ย ขอดูแบบชัดๆหน่อยสิ อุ้ยนี่ตัวขนาด ตัวเล็กมากนะครับประมาณนี้ กล้องไม่โฟกัสอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่ามันตัวเล็กมากตุ๊กตาควาย ด้านบนนี่อะไรอ่ะ อ๋อ มันแบบว่าเอาไปแขวนได้ปะ เดี๋ยวเอาไปเกี่ยวกับอย่างอื่น โอเค มา แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผม ก็จะเป็น ผ้า เนาะ เดี๋ยวแกะดูขนาดเลยแล้วกันนะ จริงๆมันก็บอกขนาดไว้แล้วแหละ ตรงมุมขวาล่างของกล่อง ประมาณนี้นะครับผม โห คือ มันล้น <laughs> จอโทรศัพท์ที่ผมตั้งไว้อะ ก็คือมันจะเป็นลายเดียวกับตัวแผ่นเกมนะ ประมาณนี้ โอเค ก็เป็นผ้านะครับผม มาจัดวางปิดท้ายนะฮะ <laughs> ทำไมมันทุลักทุเลจังเลย ในการ setting ถ่ายวิดีโอจากนอกจอคอมเนี่ย มา เอาผ้าวางเลย ทำเป็นผ้าปูโตได้ปะเนี่ย <laughs> ผ้าตัวเกมแล้วก็ตุ๊กตา น้องควายนะครับผม มันดูมืดๆนะ เดี๋ยวผมไปลองเปิดไฟดู ได้อยู่ คือตอนแรกเนี่ยผมลองเปิดไฟแล้วแสงมันสะท้อนอ่ะ ก็เลย รู้สึกแปลกๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เปิดไฟให้น้องควายหน่อย น้องควายตัวมืดนะครับ โอเค 3 อย่างนะครับสำหรับชุด Premium Edition ของเกม Story of Seasons Pioneers of Olive Town นะครับ ไหนๆก็ได้ตุ๊กตาน้องควายมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมายืนข้างกันนะครับผม ตัวที่ผมได้มานะ จะมี 2 ตัวนะครับ ก็คือวัวชมพูกับตัวคาปิบาร่านะครับ ตัวกระต่ายผมไม่มีนะ ตัวใหม่ล่าสุดตัวที่เพิ่งได้มานะครับ เป็นน้องควายจากภาค Olive Town นะครับ แล้วก็ภาคที่แล้วเนี่ยก็คือ Friend of Mineral Town นะ ที่เป็นรีเมคของภาคเกมบอยนะครับ ถ้าเกิดคุณ pre-order หรือว่าซื้อล็อตแรกๆเนี่ยก็จะได้เป็นตัว ตุ๊กตาวัวชมพูนะครับ วัวชมพู น้องควาย แล้วก็ภาคก่อนหน้านะครับผมก็จะเป็นภาคที่ลงให้กับเครื่อง Nintendo 3DS นะครับ ก็คือ Story of Season Trio of Town นะครับผม ของแถมเนี่ยก็จะได้เป็นตุ๊กตาคาปิบาร่านะครับ นี่ อันนี้คือตัวน้องคาปิบาร่านะครับ คาปิบาร่าวัวชมพูแล้วก็ น้องควายนะครับ จริงๆ ภาคก่อนหน้า Trio of Town เนี่ยก็คือ Story of Season นะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อในช่วงนั้น ซึ่งผมไม่ได้ซื้อตอนนั้นนะ คือไม่ได้มาเล่นในช่วงนั้นนะครับ ก็จะได้เป็นตัวตุ๊กตากระต่ายด้วยนะครับผม ก็ค่อนข้างอยากได้เหมือนกันนะ แต่ผมว่าน่าจะแรมากนะครับ หายากด้วยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมมี 3 ตัวแค่นี้นะครับ ก็เป็น 3 ตัวตุ๊กตาที่แถมมานะครับผมจากการซื้อเกมซีรีส์โบคุโจโมโนกาตาริ Story of Season นะครับผม สำหรับ Review บวกกับแกะกล่องนะครับก็ ประมาณนี้นะครับผมคลิปแรกของการถ่ายวิดีโอนอกจอคอมพิวเตอร์นะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรติดขัดไปประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยก็พยายามหาอะไรที่ คิดว่าน่าสนใจนะครับผมสำหรับการเอามา Review ผ่านการถ่ายวิดีโอนอกจอคอมพิวเตอร์นะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบลงแล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ